ดีค่ะ
วันนี้ไปโรงเรียนคุณครูสอนอะไรบ้างคะ
สอนข้ามทางม้าลายแล้วก็ ใส่หมวกกันน็อกแล้วก็ ไฟแดงอยู่ค่ะแต่ว่า ไฟเหลืองเตรียมตัวอยู่ไฟเขียวไปได้ค่ะ แล้วก็ เป็น กลางๆขี่มาตรงนี้ไปไม่ได้ค่ะแต่ว่า จุดที่มันเป็น ใหญ่ๆก็ยาวๆอ่ะแซงหน้าไม่ได้ค่ะ ใช่ค่ะจบแล้วค่ะ
อ่ะแล้วหนูขับรถเป็นไหมอ่ะ
ขับรถไม่เป็นค่ะ
อ่ะมีรถให้ด้วยเหรอ
ใช่ค่ะมีรถของกระดาษด้วย
แล้วหัดขี่ไหม
ค่ะ ไม่ค่ะ
เจอไฟแดงอะไร
เจอไฟแดงต้องหยุดค่ะ
ไฟอะไรอีก
ไฟเหลืองเต็มตัวหยุดค่ะ
ไฟเขียวล่ะ
ไฟเขียวไปได้ค่ะ
แล้วขึ้นสะพานลอยยังไงคะ
ขึ้นสะพานลอยน่ะ ต้องจับมือผู้ใหญ่ค่ะไม่งั้นตกสะพานค่ะ
แล้วข้ามทางม้าลายล่ะ
พอทำว่าเราก็จับมือผู้ใหญ่ค่ะ แต่ว่าจับมือผู้ใหญ่อยู่ห้ามวิ่งไปไหนเดี๋ยวรถชนค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องยังไงคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ต้องหยุดก่อนว่า มีรถผ่านมาไหมคะต้อง
ใส่อะไรไหมคะ
หยุด
ต้องใส่อะไรไหม
ต้องใส่หมวกกันน็อกค่ะไม่งั้นฝืนล้มค่ะ
ใครสอนคะ
คุณครูเพ็ญกับคุณครูม้วยกับคุณครูจันค่ะ
ใจดีไหมคะ
ใจดีมากเลยค่ะ
ชอบไหมคะ
ชอบค่ะ
วันนี้สนุกไหมคะ
สนุกมากค่ะ
ปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ
แต่ว่าพี่แพรไหมล่างต้องนะคะแต่ว่าพี่แพรไหม ล้างไป